ครับสวัสดีครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำการ ตรวจเช็คแอร์นะครับซึ่งแอร์อาการน้ำหยดนะครับน้ำหยด ไหลนะครับไหลเป็นทางเลยครับจากตัวแอร์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถแก้เองได้ง่ายๆนะครับแก้เองได้ง่ายๆครับก็มันเกิดจาก ท่อน้ำทิ้งนะครับอุดตันนะครับหรือว่า ช่วงรอยต่อระหว่างรางน้ำไหลกับท่อน้ำทิ้งมัน มันไม่สนิทหรือว่ามันมันมันหลุดออกจากกันก็สามารถที่จะทำให้เกิดแอร์หยดได้นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับไม่ยากนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำหยดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก็ ปิดแอร์ก่อนนะครับ แอร์ครับ แอร์ก่อน ตัดเบรกเกอร์ก่อนนะครับทุกครั้งที่เราทำงานเกี่ยวกับแอร์เราต้องตัดไฟก่อนเพื่อไม่ให้เกิดไฟช็อตนะครับ ก่อนอื่นครับเราก็ถอดหน้ากากออกนะครับ ถอดหน้ากากออกก่อนค่อยๆถอดนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นมันจะ ไม่เหมือนกันนะครับ ถอดหน้ากาก ถอดน็อตออกนะครับ จอดลืมไปต้อง ตัว ฟิลเตอร์ครับ ดึงฟิลเตอร์ออกก่อน ฟิลเตอร์ออก ครับ ครับพอถอดออกมานะครับก็จะเจอแผงคอยล์เย็นนะครับแล้วก็ ท่อน้ำรางน้ำทิ้งนี่ครับรางน้ำทิ้งนะครับ รางน้ำทิ้ง พอแอร์มันทำงานนะครับก็ น้ำน้ำที่มันหยดนะครับจาก คอยล์เย็นนะครับมันก็หยดลงมาที่รางน้ำทิ้งนะครับ รางน้ำทิ้งก็จะไหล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 นะครับ ไหลนะครับ ไหลลงมาแล้วก็ลงไปที่ท่อน้ำทิ้งเห็นท่อน้ำทิ้งไหมครับรูๆนะครับนี่คือท่อน้ำทิ้ง ท่อตรงนี้ถ้ามันตันนะครับมันก็จะน้ำก็จะล้นน้ำก็จะล้นรางครับพอถ้าล้นรางออกมาปุ๊บก็กลายเป็นน้ำหยด นะครับกลายเป็นน้ำหยด ตรงนี้วิธีแก้ก็คือ เราก็ ใช้น้ำประปาบ้านเนี่ยนะครับไล่นะครับใช้น้ำประปาบ้านเนี่ยไล่นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับที่อุดตันนะครับที่อุดตันไม่มีน้ำไหลครับ ครับโดยใช้ สายยางนะครับสายยาง ครับโดยใช้สายยาง สายยางน้ำเนี่ยครับ สายยางน้ำประปา สายยางน้ำประปายัดเข้าไป อุดยัดเข้าไปแล้วเปิดน้ำไล่ครับ เปิดน้ำไล่เปิดน้ำไล่ดันน้ำนะครับก็น้ำก็จะไหลสะดวกขึ้นนะครับ ครับ ตอนนี้พอเรา นั่นแล้วน้ำกลับมาไหลแล้วครับที่เราใช้แรงดันนะครับ ใช้น้ำประปาไล่นะครับก็จะน้ำก็จะไหล ตอนนี้ถือว่าไหลปกติแล้วครับท่อน้ำทิ้ง อันนี้เราใช้น้ำประปาไล่นะครับมันก็จะไหลค่อยไหลออก น้ำประปาไล่จะมี เราเปิดน้ำไล่ พอเสร็จแล้วก็ถ้ามันโล่งนะครับน้ำไหลออกจาก ท่อน้ำทิ้งน้ำแล้วถ้ามันโล่งแล้วก็ พอนะครับ พอ ครับ เรามาดูกันนะครับเมื่อเรา ไล่น้ำออกแล้วนะครับ เห็นว่าไม่มีน้ำหยดนะครับเห็นว่าไม่มีน้ำหยดนะครับ ครับ ครับตอนนี้มาน้ำก็กลับมาเป็นปกติแล้วครับน้ำก็ไหลตามปกตินะครับ น้ำแอร์ก็ไหลตามปกติครับ ครับถ้าน้ำแอร์ไหลนะครับเป็นปกติมันก็จะค่อยๆหยดอย่างเงี้ยนะครับค่อยๆหยดค่อยๆไหล ค่อยๆไหลอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆไหล ไม่ตันละนะครับไม่ตัน ง่ายๆครับแค่เรา เปิดน้ำประปาไล่นะครับ ไล่มาจากตัวแอร์คอยเย็นนะข้างบนครับ อ่ามันก็จะหายอุดตันนะครับ ครับ ไม่มีน้ำหยดไหลออกมานะครับ ครับอาการอย่างนี้นะครับเราสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเองนะครับ ง่ายๆนะครับตามวิธีการที่ที่แนะนำไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ